สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมเอ่อ JW Marriott กรุงเทพนะคะ ก็วันนี้จะมาทาน Japanese เอ่อ Brunch Buffet นะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบ à la carte นะคะ ก็คือเอ่อเราสามารถสั่งนะคะ แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นจานๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะก็คือสั่งได้ไม่อั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูเนาะว่า บุฟเฟ่ที่นี่อาหารจะเยอะหรือและอร่อยหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเนาะ ต้องลงไปข้างล่างนะคะ ห้องอาหารอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะต้องเดินลงมาหน่อยนะคะ ก็ ก็จะเป็นเมนูของบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีซูชินะคะ มีเทมปุระ นะคะแล้วก็อ่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์แบบอ่า à la carte เนาะแล้วก็ในบุฟเฟ่ต์ค่ะก็จะรวมนะคะน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ ซึ่งชาเขียวก็จะเป็นชาเขียวเย็น ชาเขียวร้อนนะคะอาหารก็มาเสิร์ฟนะคะอันนี้ที่เราสั่งนะคะ ก็จะมีเนาะเอ่อ California roll นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อ spicy นะคะ tuna roll เนาะอันนี้นะก็จะเป็นสั่งเป็นซาซิมินะคะ ก็จะมีปลาไหลย่างเนาะแล้วก็เอ่อไข่หวานนะคะ แล้วก็แซลมอนนะคะ ซึ่งเราสามารถระบุจำนวนชิ้นที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ซูชินะคะ หน้าปลาแซลมอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสลัดนะคะอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวมาลองทานดูอันนี้ทานเอ่อปลาไหลนะคะ ปลาไหลย่างนะคะ ชิ้นใหญ่ดี อืมอร่อยดีค่ะ ซอสเขาอร่อยนะ มาลองชิมแซลมอน แซลมอนหั่นชิ้นหนามาก ดูนะ อืม จิ้มซอส อืม อร่อยค่ะ แล้วปลาแซลมอนสดนะอร่อยความหนา ไม่เหนียวต่อมาเป็นไข่หวานนะคะ ชิ้นใหญ่เลย อืม ต่อมาเป็น California roll นะคะ จิ้มซอส California roll ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเอ่อทูน่านะคะ ทูน่า spicy เนาะ อร่อยค่ะเนื้อทูน่า เนื้อทูน่าสดนะแล้วก็ซอส spicy อร่อยอีหน้าแซลมอนนะคะ เนื้อปลาสดนะคะ อร่อย แต่รู้สึกว่าข้าวจะ ข้าวจะ firm ๆหน่อย อันนี้สลัดอะโวคาโดนะคะ ก็จะมีผักนะคะ แล้วก็มีอะโวคาโดด้วย
อืม
อร่อยนะ น้ำผักอร่อยค่ะ แฟนสั่งเนื้อมานะคะ จะเป็น สเต็กเนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อเอ่อออสเตรเลียนะคะ เป็นยังไงบ้างเนื้ออร่อยไหม
อืมอร่อย
เนื้ออร่อย confirm
แบบ
นี่เราก็สั่งซาซิมิมาอีกชุดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ชุดแรกอร่อยก็เลยสั่งมา เอ่อ เพิ่มอีกชุดหนึ่งทูน่าชิ้นใหญ่มาก ลายสวย เดี๋ยวเราลองชิมว่าเป็นยังไงนะคะ อร่อยดีทูน่าสดดีกินซาซิมิต่อ ชอบนะคะ สดดี แซลมอนเนื้อชิ้นใหญ่ด้วย อืม มาชิมปลาไหล อันนี้มีมาเพิ่มนะคะจะเป็นคัตสึดอนนะคะหมูเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเทมปุระนะคะ มาลองชิมเทมปุระก่อนนะคะ ละลาย อืม อร่อยเหรอเทมปุระ กรอบๆร้อนๆเนื้อกุ้งเต็มคำเลย
อืม
เทมปุระอร่อย ต่อมาคัตสึดอนหมูนะคะ หมูทอดชิ้นใหญ่ ทานกับซอส อืม
这个
นี่มาเสิร์ฟพอดีเลย crunchy roll นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมก่อน crunchy roll นะคะ ข้างในก็จะเป็นเหมือน เอ่อ กุ้งเทมปุระข้างในนะคะ
来个这个
อร่อยอยู่ค่ะ นี่อาหารมาเต็มโต๊ะเลยกินไม่ทัน นี่ก็จะเป็นเทมปุระผักนะคะ นี่จะเป็นกุ้งทอด นี่ก็มีเป็นซูชิอะโวคาโดอีกนะคะ มีสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ ก็มี เป็นคัตสึดอนหมูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไก่ ตอนนี้ก็เริ่มจะอิ่มแล้ว <laughs> อาหารเยอะมากคืออาหารที่เขาให้คือเป็น เป็นชามใหญ่มากเลยนะไข่เยิ้มเลย โอ้ชิ้นใหญ่ มาก
Ah non,
เดี๋ยว ลองชิมไข่
c'est pas dans la bouche.
มันร้อน ขอลองชิมหมูก่อน
Ah, yum, yum.
อร่อยอยู่นะคะ คือให้เยอะมากหมูชิ้นใหญ่มาก จะทานหมดไหมเนี่ย นี่จะเป็นไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดคาราเกะนะอร่อยอยู่นะคะ เหมือนเหมือนเขาราดซอสอะไรมาด้วยเนาะ ก็คือมันจะไม่แห้งมากค่ะ มันจะมีน้ำซอส ข้างในอยู่ ตอนนี้กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าเราสั่งไปหลายหลายจานมากแล้ว แต่ละจานก็คือเป็นจานที่เขาเสิร์ฟเป็นแบบเป็นราคาจริงๆอะไซส์แบบขนาดจริงก็เลย อิ่มมากๆนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มอยู่ค่ะแบบสั่งไปหลายจานมากซาซิมิหลายชิ้นมากนะคะ ก็แนะนำให้ไปซื้อคูปองนะคะ ที่เขาออกงานที่ไทยเที่ยวไทยนะคะ ก็จะคุ้มหน่อยนะคะ ก็เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ